คุณหมอคะหลังฉีดฟิลเลอร์กี่วันถึงจะรู้ว่ามีปัญหา มีได้ตั้งแต่หลังฉีดทันที 3 วัน 7 วันรายเดือนก็มีนะคะ ถึงบอกว่าเราเลือกที่หมอที่เราหาตัวเขาเจอ มีปัญหาเมื่อไหร่เราติดต่อเขาได้ อย่างฉีดไปหลายเดือนเนี้ยมี biofilm มีติดเชื้อ เราก็ต้องติดต่อหมอคนเดิมให้ได้นะ หมอถึงบอกว่าการฉีดฟิลเลอร์ที่DivaDi คลินิกเนี่ยมันไม่ใช่ฉีดกันแล้วจบ เพราะถ้ามีปัญหาอะไรหมอก็เรียกมาแก้ตลอดนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีเยอะอย่างที่บอก biofilm มี 2 คน แล้วก็หลังฉีด1อาทิตย์ก็นัดมาดูกันอยู่แล้ว มีอะไรติดต่อหมอได้ตลอดนะคะ ใส่ใจคนไข้มากๆ เอาจริงๆความใส่ใจของหมอเป็นเพราะว่าหมอเป็นคนขี้กลัวในการมีปัญหาทำเคส เพราะว่า อย่างที่บอกหมอเคยเป็นหมอเอ็กซเรย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ระดับเครือกรุงเทพทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตมาแล้ว หมอรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีปัจจัยอย่างอื่นที่เรา control ไม่ได้เลย ถ้าเราเลือกที่จะมาทำงานคลินิกแล้วอะอะไรที่เรา control ได้ เช่น เรารู้อยู่แล้วว่าการทำฟิลเลอร์มันจะมีการติดเชื้อนะ เราก็เริ่มตั้งแต่คุมคุณภาพตั้งแต่การล้างหน้าเอง เคยมีคนคอมเมนต์นะ อันนี้หมอก็รับฟังนะ แล้วเนี่ยการทำคลินิกหมอจะชอบมากเลยแบบทุกคอมเมนต์หมอจะเอากลับมาทำการบ้าน เช่นเขาคอมเมนต์ว่าทำไมคลินิกที่นี่ให้ล้างหน้าเองน้ำกระเด็นเปื้อนไปหมดเลยอะเราก็ต้องมาปรับปรุง แต่ถามว่าเราเปลี่ยนให้คนไข้มาล้างบนเตียงไหมเราไม่เปลี่ยน เพราะเรายึดที่อะไร ยึดที่ความสะอาดเป็นหลัก นะ เราก็ไปแก้ตรงที่แบบไหนดูซิล้างแล้วกระเด็นยังไง ก๊อกน้ำแล้วเป็นยังไง แล้วก็ไปแก้ไขส่วนนั้น เลยแบบระวังทุกขั้นตอน ระวังมากที่สุดคือการคุย คือเวลาเราไปทำงานในโรงพยาบาลเราเป็นหมอเอ็กซเรย์เนี่ยเรา contact คนหลายแผนกไหนจะญาติไหนตัวคนไข้ แต่การที่เราทำคลินิกเองเนี่ยเราสามารถคุยกับคนไข้โดยตรง ทีนี้เราลดการปัญหาความเข้าใจผิดแหละ เพราะคนที่คุยกับคนไข้คือเรา หมอถึงบอกว่าเวลาไปฉีดฟิลเลอร์อย่าไปคุยคุยกับเซลล์คุยได้ คุยเรื่องราคาของทงของแถม แต่การฉีดนะ เซลล์ไม่ได้เป็นคนไปฉีดให้เรา เราจะไปคุยกับเขาทำไม เรื่องการฉีดนะ